สวัสดีครับผมน้าบอยภูผายางยนต์วันนี้ผมจะมารีวิวยางรถยนต์นะครับตัวแรกคือตัวนี้นะครับเป็นลายยางชื่อว่า RD08 นะครับตัวนี้ลักษณะลายของเขาก็จะเป็นลายคล้ายๆกับใบไม้นะครับที่มีความสวยงามนะครับ ลักษณะ ยางตัวนี้นะครับก็จะรีดน้ำได้ดีนะครับคือจะเอาลายไหนก็แล้วแต่คนที่ชอบนะครับ ตัวนี้ผลิตที่เมืองไทยนะครับโรงงานอยู่ระยองเดี๋ยวผมจะขึ้นไตเติ้ลให้ดูว่า โรงงานเขามีมาตรฐานแค่ไหนนะครับ
บริษัท SR Tires จำกัด กว่า 40 ปี ในเส้นทางธุรกิจการผลิตยางล้อในประเทศไทย ด้วยทุนจดทะเบียนกว่า 1,500 ล้านบาท และความพร้อมของโรงงาน ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานจากสถาบันในระดับสากล
โอเค ยางตัวนี้ ปี 2020 นะครับซึ่ง4เส้นเนี่ยทางเราก็ทำโปรโมชั่นก็ตกเส้นละ1,000 กว่าบาทนะครับ หน้าร้านอยู่ที่ 1,800 นะครับแต่ถ้าใครที่มาจากคลิปนี้นะครับ ผมจะทำโปรโมชั่นพิเศษเท่ากับ4เส้นเนี่ยจาก 7,200 เนี่ยจะให้เหลืออยู่ที่ เส้นละ 1,500 4เส้น 6,000 พร้อมถอดใส่ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือลาย RD08 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ยี่ห้อสยามมิตรเหมือนกันนะครับตัวนี้ X1R นะครับ X1R ตัวนี้ก็จะเป็นลายลูกศรนะครับหรือลาย rotation นะครับตัวนี้รีดน้ำดีมากนะครับหน้าฝนเนี่ยโอ้ยแจ่มเลย ยาง2ตัวนี้ก็จะใส่กับรถพวก Honda City พวก Vios พวก Yaris พวกรถเล็กนะครับ ยางผลิตที่เมืองไทยปี 2020 นะครับ สองลายนี้นะครับก็ปกติ4เส้นเนี่ยอยู่ที่ 7,200 นะครับตอนนี้พิเศษนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็จะให้ราคาพิเศษไปก็คือ4เส้นอยู่ที่ 6,000 บาทพร้อมถอดใส่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะเอามานำเสนอใหม่นะครับก็ขอฝากช่องแล้วก็ขอฝาก ยี่ห้อยางแล้วก็สองสายนี้ไปด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย